สุริยะเมินเสียงถลุงงบรอเจ็ดวันประเมินตัวเลขรถไฟฟ้าฟรีแน่นอนครับนะครับก็ไม่ใช่เงินของตัวเองนะครับเงินของงบประมาณนะครับจะถลุงเท่าไหร่ก็ได้นะครับส่วนประชาชนจะพูดไงไม่สนอยู่แล้วมีอำนาจนะครับนี่แหละนะครับคนที่เรียกว่าวันนี้เข้ามาไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติแต่คิดแต่สิ่งที่ตัวเองทำหรือเปล่า คนแบบนี้อย่าเลือกเข้ามาเลยจะดีกว่าหรือไม่นะครับสุริยะโต้คนวิจารณ์นะครับขึ้นรถไฟฟรีเนี่ยถลุงงบหนึ่งร้อยสี่สิบล้านตำน้ำพริกรายแม่น้ำชี้สถิติคนใช้รถส่วนตัวน้อยลงบอกขอพิจารณาก่อนนะครับขยายระยะเวลาหรือไม่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยแปด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์ถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์นโยบายขึ้นรถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีโดยย้อนถามสื่อว่าถูกวิจารณ์อย่างไรเพราะประชาชนก็ได้ประโยชน์